สวัสดีค่ะผู้รักบอนสีทุกท่าน วันนี้ป้าสุจะเอาบอนมาเปรียบเทียบให้ดูสองตัวนะคะสองชนิด ซึ่งแรกๆเลยเนี่ยที่ป้าสุเข้ามาดูวงการบอนสีใหม่ๆป้าสุยังแยกไม่ออกว่า พระลักษณ์หรือพระราม ป้าสุ ทำคลิปคลิปหนึ่งขึ้นมาเปรียบเทียบคลิปนั้นได้สองแสนกว่า คนคนติดคนดูนะคะแต่ว่า ป้าสุเนี่ย ยังแยกไม่ออกป้าสุก็เรียกว่าพระลักษณ์พระรามไปเลย ตอนนั้นนะคะแต่ตอนนี้ป้าสุมีสองตัวเอามาเปรียบเทียบให้ดูแล้วนะคะ ต้นนี้คือพระลักษณ์นะคะ พระลักษณ์ลักษณะของพระลักษณ์คือสะโพกจะกว้างนะคะ หูฉีกถึงสะดือ แต่มีหูใบนะคะหูใบกลางออก แล้วก็มีสะโพกที่กว้างกว่าพระรามอยู่แล้วนะคะ ใบผิวใบยาว แล้วก็มี ขอบสีเขียว รอบขอบขอบใบ กระดูก ก็จะเหมือนเป็นร่องลงไปนิดนึงนะคะไม่ได้นูนขึ้นมาไม่ได้แบบเสมอใบ กระดูกร่างแหก็สีแดง นะคะเนี่ย จุดของเขา ก็เป็นสีออกชมพู กระจายกระจายเป็นบอนที่ออกชมพูมากกว่าเพราะเป็นผู้ชายที่หวานหวาน ในเรื่องก็พระลักษณ์ท่านก็จะเป็นผู้ชายที่อ่อนไหวเนาะเอะอะก็ร้องไห้เดี๋ยวก็โศกาเดี๋ยวก็โศกา เพราะเวลาที่พระรามถูกรังแกพระลักษณ์ก็จะร้องไห้ประจำเลย เป็นผู้ชายหวานๆมีหูฉีกถึงสะดือหูม้วนด้วยนะคะ หูใบก็กว้างออกไปนิดนึงใบผิวก้านสีเขียวตรงโคนต้นนะคะ ตรงคอใบก็จะออกสีน้ำตาลถ้าแก่จัดๆก็จะเป็นสีเปลือกมังคุดเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะมีเสี้ยนเนาะจะทำให้ก็ดู เป็นเหมือนเปลือกมังคุด ดูความหวานของเขาสิคะ เหมือนนมเย็นเลยใช่ไหมคะ กินนมเย็นเลยแล้วก็สวยงามค่ะ เป็นบอนที่สวยทีเดียวแหละ ต่อตัวต่อไปนะคะอันนี้คือพระรามพระรามก็จะเคร่งขรึม ดุดันกว่านะคะเขาก็จะเป็นบอนออกใบสีแดง หูฉีกถึงสะดือ หูเนี่ย แนบไปกับใบเลยค่ะพื้นใบเลย เขาจะไปคล้ายๆทางกุมภกันมากกว่าเพราะจุดตรงกลางของเขา สีขาวกระจ่างมากกว่า กระดูกเส้นร่างแหก็จะสีแดงแต่ก็ไม่บุ๋มลงไปก็จะเสมอเสมอใบนะคะ ความแตกต่างของเขาก็จากพระลักษณ์ก็ประมาณนี้ เป็นบอนใบยาวผิว นะคะมีหูนิดหน่อยพระลักษณ์พระรามมีหูนะคะ แต่เป็นหูเล็กๆเป็นหูที่แบบเหมือนบอนใบยาวส่วนมากเขาก็จะมี หูกันอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าไม่เหมือนกุมภกรรณกุมภกรรณเนี่ยจะหูเยอะเป็นหู เป็นชิ้นๆเลยอย่างเงี้ยค่ะ แต่พระลักษณ์พระรามเป็นหูติดใบนิดๆหน่อยๆ เหมือนบอนใบยาวที่พอแก่จัดๆก็จะมีหูเป็นธรรมชาติของเขา เป็นบอนใบยาวนะคะ ติดจุดสีขาวกระจายสวยเลยค่ะ ความแตกต่างคือสะโพกเขาแคบกว่าพระลักษณ์มากๆ พระรามเลยจะดูเพียวๆเรียวๆไป ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ